โดดลงมา
โอ้โหเม็ดเดียวให้หัว
อุ้ย
โคตรไกลตอนสุดท้ายอะหัวเอง
แต่ตัวด้วย
คีย์การ์ด เห็นแล้วกูเห็นมาแล้ว โดนนัดหนึ่ง
โดนนั้น
โดนนัดหนึ่งตาย
ตายตัวนี้
อันนี้หนึ่งตัวเจ็บแล้ว
ไอ้เหี้ยแล้วแมลงเล่นกูโอ้ กูเบื่อไอ้แมลงเหี้ยนี่จังเยอะแม่งมันชอบเข้ากันเอง
โอ้โหในบ้านเข้าหัวอีกแล้ว
ปากำดักนะ
มันยิงแบบพี่ไฟ ในบ้านสองตัวเลยพี่
โอ้ยเฮียยิงติด
ตอนเรื่องกูไม่เต็ม
โดนนัดหนึ่งมันเลือดไหล
มันอยู่บ้านเดียวกันเลยสองตัว
อยู่ขวากู โดนนัดหนึ่งตาย สุดท้าย อยู่มุมเดียวกันแหละ
อยู่ไอ้นี่อยู่สุดทาง เปิดละ
โดนนัดหนึ่ง ตาย